ครัวคนเมาทำบุญนะครับผมละออน50 คนจะต้องได้กินข้าวมันไก่ขึ้นตัน3 โมง กินเยอะๆนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งที่เอาสิ่งดีๆมาให้
ครัวคนเมาเดินสายทำบุญอีกแล้วครับทุกคนครับวันนี้เราจะทำข้าวมันไก่50 กล่องเอาไปแจกมูลนิธิที่แม่จันจังหวัดเชียงรายครับเป็นมูลนิธิเด็กพิการเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับฟักนะครับเตรียมมาฟักสำหรับน้ำซุปข้าวมันไก่นะครับส่วนผสมที่เราจะเอาใส่จะมีขิงนะครับกับตัวไก่วันนี้เราใช้ไก่เป็นไก่ส่วนสะโพกครับทั้งหมด50 ชิ้นแล้วก็เป็นใบเตยกับรากผักชีเนาะอันดับแรกครับขิงครับทุกคนนะครับใส่ใบเตยลงไป รากผักชีใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ไก่ลงไปเราจะใช้ไฟกลางๆนะครับใช้เวลาต้มไก่ประมาณ25 นาทีวิธีสังเกตง่ายๆถ้าไก่มันสุกเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมาข้าวมันไก่1กล่องต่อไก่1ชิ้นเป็นก้อนเลือดนะครับเราก็ต้มไปพร้อมกับไก่เลยนะครับนี่ไก่น่าจะลอยมาหมดแล้วแหละ ไก่ก็สุกแล้วครับทุกคน มาเฮ้นี่นะ10 ก้อน น็อกน้ำเย็นไว้ไก่น่าจะสุกละไก่สีกำลังสวยครับ
ทำขายวันได้ค่ะคุณอ้อมนี่
อันนี้ข้าวมันไก่เอาไปเลี้ยงละออนพิการครับ ทำไปเลี้ยงไก่ทั้งหมด50 ชิ้นพร้อมเสิร์ฟน้องๆแล้วครับเดี๋ยวเราตักออกน็อกน้ำเย็นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาก็จะไปทำข้าวเนาะ นี่ จุกๆเนื้อเต็มๆ น็อกน้ำเย็นครับ ซอยพริกครับอันนี้สำหรับทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับการเอาน้ำมันไก่ก็เราใช้หนังในการเจียวน้ำมันเราก็จะคนไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าน้ำมันไก่มันจะออกเนาะออกแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำมัน ต่อไปนะครับเราจะปรุงน้ำซุปด้วยฟักบนใส่ลงไปครับน้ำตาลกรวดนะครับใส่น้ำตาลกรวดลงไปซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำใสใช้ได้อยู่นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมของสำหรับทำข้าวนะครับจะมีหอมแดง ปั่นลงไป ปั่นประมาณนี้ครับเราจะเอาไว้ไปผัดใส่ข้าวก่อนหุงหอมแดง กระเทียม จะเอาไปทำข้าวครับ นี่ครับต่อไปเราเป็นกระเทียมไทยนะครับทุกคน นี่ เอาละกลับมาที่เจียวน้ำมันนะครับทุกคนที่ใช้หนังไก่เจียวก็เริ่มออกมาเยอะแล้วครับทอดจนไก่สุกกรอบไปเลยนะครับ เราได้น้ำมันแล้วเอาไว้ทำข้าวมันไก่ต่อเราจะทำน้ำจิ้มไก่อันดับแรกนะครับทุกคนเราก็ใส่ กระเทียมลงไปใส่ขิงลงไปใส่น้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวลงไป ปริมาณตามใจชอบนะครับลองทำไปชิมไปครับทุกคนน้ำส้มสายชูน้ำกระเทียมดอง1 2 6ใส่ไปก่อน6เอาเนื้อลงไปปั่นด้วยนี่มันจะได้เป็น texture ความเหนียวซีอิ๊วดำลงไปครับแต่งสีนิดหน่อยเต้าเจี้ยวข้าวมันไก่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะแต่ทำได้ง่ายๆที่บ้านโดยการดูที่ครัวคนเมาแล้วก็ต่อไปเราใส่พริกครับทุกคนโอ้โห เราทำให้เด็กเราก็จะไม่ทำเผ็ดมากเดี๋ยวเราชิมก่อนนะครับ สีสวยไหมครับ น้ำจิ้มไก่สูตรข้าวมันไก่มเหสี น้ำจิ้มเด็กๆครับทุกคนนี่เป็นไง นี่ครับต่อไปเราจะทำข้าวมันไก่นี่ใช้น้ำมันไก่นะครับหลังจากที่เราผัดขิงหอมแดงกระเทียมไทยกระเทียมจีนเรียบร้อยนะครับเราก็เอาข้าวลงมาผัดก่อนนะครับผัดน้ำมันก่อนก่อนที่เราจะเอาไปหุงนะครับข้าวที่เราผัดเราก็ตักมาใส่หม้อหุงข้าวนะครับ บอกว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนครับเด็กๆต้องได้กินของดีนี่น้ำมันไก่ กับน้ำซุปที่เราต้มไว้ตอนแรกนะครับเอามาเทใส่เลยครับนี่แล้วก็คนให้เข้ากันครับทุกคนเดี๋ยวปลั๊กไฟหุงครับผม ตักน้ำซุปเลยครับน้ำซุป 40-50 ถุง แล้วก็นี่คือมหกรรมครัวคนเมาทำบุญนะครับผมรอน50 คนจะต้องได้กินข้าวมันไก่ขึ้นตาม3 โมงกี่โมงแล้วครับตอนนี้3 โมงแล้ว รอกำครับของอร่อยรอนต้องรอน้ำจิ้มใส่เยอะๆให้มันพอ50 ถุงนะน้ำจิ้ม มาแล้วข้าวมันไก่ ไก่ทั้งหมด50 ชิ้นครับจะเตรียมเสิร์ฟน้องๆแล้วครับทุกคนนี่ครับของเด็กๆเด็กๆต้องได้กิน ข้าวมันไก่ น้ำจิ้มครับเด็กๆชีปีดกล่องพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวน้ำซุปก็จะแยกไปให้ร้อนครับ ไก่1 ชิ้นต่อข้าว1 กล่องครับทุกคน เอาไปจับต่อเลย จะเลือดเอาน้ำจิ้มใส่เหี่ย เลอะด้วยกันวันนี้เราจะเลอะด้วยกันเลอะบุญ เซียนไว้ไหน เรียบร้อยครับทุกคนแล้วเจอกันครับกับครัวคนเมาที่ข้าวมันไก่มเหสี ถึงแล้วครับทุกคนนี่วันนี้เราเอาข้าวมันไก่มาบริจาคหน้าสถานที่นะครับคามิเลียนโซเชียล เซ็นเตอร์เชียงรายนะครับมูลนิธินักบุญคามิโลแห่งประเทศไทยนะจ๊ะ สวัสดีครับเรามาถึงสถานที่มูลนิธิเด็กพิการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปบริจาคข้าวมันไก่ที่เราทำมาวันนี้กันครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในเนาะแล้วก็ดูความน่ารักของเด็กๆด้วยกันนะครับอยากให้เราทำบุญแบบนี้บ่อยๆนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ครัวคนเมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ ที่ทำข้าวมันไก่มาเลี้ยงน้องๆนะครับก็เดี๋ยวเอารูปต้องขออนุญาตเอารูปน้องๆไปลงในเพจพี่ด้วยนะ
ใช่ ได้ไหมอนุญาตไหมคะ
ครับ อนุญาตไหมครับ
ได้เนาะ
เดี๋ยวไปอยู่ในช่องพี่กัน
พี่ทุกคนเขาช่วยกันทำข้าวมันไก่มานะคะตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ข้าวไม่เน้นเน้นไก่นะคะ
ไก่แน่นๆ <laughs>
ยืนได้ไหมเนี่ย
ความน่ารักของเรานะครับครัวคนเมาทำบุญ น้องๆไปกินข้าวแล้วครับทุกคน มีน้อยก็ทำน้อยครับมีเยอะเขาก็ทำเยอะเพราะว่าทำตามงบประมาณที่มีนะครับผมส่งสปอนเซอร์เข้าได้นะครับบางอย่างก็ยังขาดอีกเยอะเลยครับ เด็กๆเต็มเลยทุกคน น้องๆกำลังกินข้าวครับ ข้าวมันไก่ นี่ครับเราตั้งใจทำให้น้องๆทาน กิน
น้องก็กินเผ็ด
กินเยอะๆนะครับ นี่ น้ำซุปใส่นี่เนาะ ทั้งหมดไหม นี่ของหนูนะ
เดี๋ยวรอบหน้าอยากทานอะไรคะ
ข้าวหมูกรอบ
โอ้ ยากเลย
ไปแล้วนะเด็กๆกินให้อร่อยนะ บายครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ก็
ไปชมห้องกายภาพ
ครับตึกยาวๆข้างบนนะครับ
อ๋อ
ก็
ก็มีเครื่องมือ
ถ้ากลางวันเนี้ยเด็ก
อ๋อกายภาพ
ส่วนใหญ่ก็เรียนไปภาษาไทยคณิตศาสตร์อะไรสังคม แล้วเด็กมันก็จะมาทำ
อย่าง
อาจารย์
ใช่
น้อย
อธิบาย
ได้ใช้งาน
ให้ฟังว่าที่นี่
ใช่ แต่ว่าต้องดูแลเยอะครับพนักงาน
ก็มีละออนค่อนข้างที่จะดูแลตัวเขามาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะง่าย
อยากให้ครัวคนเมามา support น้องๆนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเพราะว่ายิ่งกดติดตามเยอะเราก็มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรดีๆแบบนี้ต่อสังคมไปเรื่อยๆครับถ้าครบ 50,000 Subscribe มาได้เดี๋ยวครัวคนเมากลับมาใหม่กลับมาน้องๆมาไหวน้องๆอยากกินหมูกระทะเดี๋ยวเราเอาหมูกระทะมาให้น้องๆด้วยกันครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามและก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครัวคนเมานะครับผมรสชาติจะนัวต้องครัวคนเมา
เอาจริงๆ
ขอบคุณนะคะ ที่ให้ผมรักมากมาย ขอบคุณอีกครั้งที่เอาสิ่งดีๆมาให้ ขอให้พระองค์รักษาพระองค์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ
เก่งมากเลย